สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ขุนทองจะมาพูดในเรื่องของไพ่ยิปซีกับการงานการเงินบ้างนะคะ มีไพ่อยู่หกใบนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ไพ่ Tower นะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะไพ่สามไม้เท้า ค่ะไพ่ Hermit นะคะไพ่ฤาษี แล้วก็ไพ่ Judgment เป็นไพ่พิพากษานะคะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้านะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเท่าที่ทุกๆคนทราบอยู่แล้วนะคะ มีภาวะทางเศรษฐกิจที่ดาวลงทุกๆวันนะคะ มีทั้งโรคระบาดด้วยนะคะ มีอะไรต่างๆนานานะคะ มีโจรผู้ร้ายเยอะแยะ มีสังคมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะทั้งด้านความคิดทั้งด้านของการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะคะ ความคิดคนก็เปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้นะคะทำให้มีภาวะที่เช่นโรคระบาดก็ทำให้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทั้งโลกเลยนะคะ ตอนนี้ไพ่ก็เตือนนะคะว่าตอนนี้ไม่ว่าใครจะลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรนะคะ ให้ชะลอตัวก่อนนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์นะคะ วางแผนไว้ก่อนนะคะ แต่ยัง ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้มีอะไรก็คนที่ทำงานประจำอยู่ หรือรับราชการหรือทำงานอะไรต่างๆนะคะ ที่คิดว่าจะออกจากงานมาทำธุรกิจอย่างนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ทำงานที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่ไปก่อนนะคะ ถ้ามีความเครียดนักนะคะ เราก็ ดูแลสภาพจิตใจตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ เพราะทุกๆคนรวมทั้งแม่ขุนทองด้วยนะคะ ก็เจอผลกระทบทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนหรือใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ ช่วงนี้ เจ็ดถ้วยนี่นะคะ ช่วงนี้เราก็ใช้ความสามารถของเรารวมทั้งไพ่ฤาษีด้วยนะคะ ความสามารถของเราที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ เอามาทำมาหากินนะคะ เช่นบางคนทำงานประจำนะคะ อาจจะค้าขายในออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะคะ นำนู่นนี่นั่นมาขายนะคะ มีของเก่าๆของเรานะคะ ที่เราโละ เหมือนเราไม่อยากได้แล้วนะคะ หรือแบรนด์เนมที่เคยใช้นะคะ เริ่มเก่าเริ่มเสื้อผ้ากระเป๋า นะคะ รองเท้าอะไรต่างๆ ก็มาโพสต์ขายนะคะ ในราคาที่ถูกนะคะ เพื่อที่จะประคับประคองตัวเองนะคะ สามไม้เท้านะคะ ประคับประคองตัวเองให้มันอยู่รอดปลอดภัยไปได้นะคะ เช่นยกตัวอย่างนะคะ เรื่องของตัวเองนะคะ เช่นว่าแม่ขุนทองนะคะ ก็เป็นคนแก่คนนึงนะคะ ที่ ออกจากงานมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ มีดูดวงบ้างนะคะ ค้าขายในแอปพลิเคชันนะคะ อาหารนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าพอมีฝีมือทางด้านนี้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหนานะคะ ก็ถูไถไปนะคะ ขายใน GrabFood ใน Foodpanda ใน ไลน์ แมน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เล็กๆน้อยๆไปนะคะ เพื่อให้ดำรงอยู่ไปได้นะคะ นู่นนี่นั่นนะคะดูดวงไปด้วยนะคะค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะมีสอนทำอาหารบ้างอย่างนี้นะคะก็ทำจิปาถะนะคะเท่าที่ตัวเองมีความสามารถที่จะทำนะคะ ทุกๆคนก็เช่นกันนะคะก็คือทุกๆคนมีความสามารถในตัวเองนะคะไพ่ฤาษีก็ขุดความสามารถนั้นออกมานะคะเวลามีเรื่องใครมาต่อว่าต่อขานในเรื่องของการงานนะคะเพื่อนฝูงนินทาเมาส์มอยหอยสังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปสนใจนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ขอข้าวเขากินนะคะเพราะว่าทุกๆวันนะคะเราก็อยู่ด้วยตัวของเราเองนะคะอย่าไปฟังคนนินทาว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะเอาตัวรอดได้นะคะเราอย่าไปนอยไปอะไรเกี่ยวกับคำพูดของคนนะคะเอาตัวเรารอดนะคะทำมาหากินของเราไปนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะภาวะเศรษฐกิจตรงนี้นะคะแม่ขุนทองเชื่อว่าภายในหกเดือนนี้นะคะหกไม้เท้าเดี๋ยวทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะไพ่พิพากษานะคะวัคซีนก็เริ่มมาแล้วนะคะกระจายไปนะคะแล้วตัวคนก็ตระหนักรู้ในเรื่องของดูแลการดูแลตัวเองนะคะเช่นว่าใส่หน้ากากอนามัยล้างมงล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะค้าขายเราก็ขายเล็กๆน้อยๆอย่าไปลงทุนอะไรมากนะคะทำเท่าที่เราทำได้นะคะของ มันจะเน่าเสียหมดนะคะ ก็ขายวันต่อวันไปนะคะ ก็เน้นในแบบที่ราคาถูกนะคะที่ลูกค้าเอื้อมถึงนะคะช่วยๆกันไปอย่างนี้นะคะมีอะไรก็เอาออกมาทำนะคะเอาออกมาขายนะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆอย่าง ภาวะเศรษฐกิจตรงนี้ประคองตัวไปให้ได้นะคะภายในหกเดือนนี้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้มแข็งขึ้นนะคะเหมือนเขาบอกว่าเราชนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะชนะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะแม่ขุนทองขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะรวมทั้งแม่ขุนทองเองนะคะเราก็จะต่อสู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะเดินไปพร้อมๆกันนะคะใครมีปัญหาอุปสรรคไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะจะให้แม่ขุนทองเช็คดวงอะไรเขียนมาเลยนะคะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะเช็คให้นะคะแล้วก็ตอบกลับทุกท่านไปนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องมาจ่ายค่าคงค่าครูอะไรทั้งนั้นนะคะเขียนมาเดี๋ยวแม่ขุนทองจะตอบให้ทุกคนนะคะแต่ถ้าจะให้มาไลฟ์สดทำอะไรนะคะแม่ขุนทองสายตาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะก็จะมองบรรทัดที่ท่านเขียนมา ไม่คือพูดง่ายๆไม่สะดวกนะคะเพราะคนแก่คนนี้ทำหลายอย่างนะคะตรงนี้นะคะจะไม่ค่อยมีเวลาคือจริงๆแล้วมันไม่มีเวลาที่จะทำเลย นะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาหารือได้นะคะถามได้เอ่อเครียดอะไรก็เขียนมาระบายอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะอย่าไปคิดอะไรมากนะคะก็ถือว่าเป็นป้าเป็นพี่เป็นเป็นน้าเป็นอาก็แล้วกันนะคะนับถือกันนะคะเราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันในโลกนี้นะคะมีอะไรก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะคะกับเรื่องราวต่างๆนะคะก็จะแทรกทั้งความรักการงานการเงินนะคะแล้วก็ เอ่อ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงความสัมพันธ์นะคะ ทุกๆอย่างนะคะ จะมาพูด ทั่วๆไปรวมๆกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ